วันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปที่พัทลุงฮะหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการกำหนดนโยบายให้โรงพยาบาลนะครับจัดให้มีบริการกัญชาทางการแพทย์แก่ผู้ป่วย ในส่วนของจังหวัดพัทลุงครับก็ได้มีการริเริ่มโครงการปลูกกัญชาเพื่อนำมาใช้ในการรักษาทางการแพทย์ ซึ่งนำร่องนะครับเป็นแห่งแรกของภาคใต้ และก็ได้มีพิธีเก็บเกี่ยวใบชากันไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทางด้านดร.นาทีรัชกิจประการประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีเก็บเกี่ยวใบกัญชาหนึ่งเดียวในภาคใต้ณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาประขออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง โดยมีนายกู้เกียรติวงกระพันธ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการส่วนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมงานอย่างคับคั่งสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ครับเพื่อเป็นการส่งมอบผลผลิตกัญชาให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปผลิตตำรับยาแผนไทย ได้แก่ตำรับยาน้ำมันสนั่นไตรภพนอกจากนี้นะครับจะนำกัญชาส่งเป็นวัตถุดิบให้กองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรไทย ผลิตเป็นยาแผนไทยหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพ พร้อมกับสนับสนุนการวิจัยเกี่ยวกับพืชกัญชาของหน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานอื่นที่ขอรับการสนับสนุน และเพื่อส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาประขออีกด้วยครับ
คือภายในงานนะคะเขายังเปิดให้เข้าชมแปลงสาธิตการปลูกกัญชาเพื่อสุขภาพด้วยค่ะที่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในภาคใต้เลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีซุ้มอาหารต่างๆมากมายซึ่งอาหารแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของใบกัญชาให้ชิมฟรีด้วยยังมีการสาธิตการปรุงอาหารที่นำใบกัญชาเนี่ยมาทำอาหารถือได้ว่าเป็นเมนูเด็ดเลยทีเดียวต้องบอกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาปะขออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนี่ถือว่าเป็นโครงการริเริ่มในการปลูกกัญชาแห่งแรกของภาคใต้ค่ะเขาจะปลูกในโรงเรือนแบบปิดนะคะแล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีและได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวดด้วยโดยจะเป็นพื้นที่นำร่องในการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ของ 14 จังหวัดภาคใต้ต่อไปค่ะ